อยู่ไม่อยู่ได้ได้ วันนี้ผมสิมาสอนติดกริปเทปเนาะ อันดับแรกเราก็ต้องลอกกัน
อยู่ในเนี่ยขอดูหน่อย
นี่ มันก็จะ ซึ่งมันจะมีรู bubble นะ
ค่อยแกะจะว่าแกะทีเดียวหรอ
อ่า มันจะมีรู bubble นะคือ
จะว่าแกะทีเดียวเยี่ยว
คิวจะเฝ้าแกะเทีเดียวค่อยแกะ
ฮะ อ๋อมันแกนขึ้นเลยโอเค
เอามันก็ค่อยแกะติดมันก็รีดเลยแล้วแต่หรอวะ
นี่ ปึ๊บ
ค่อยรีบไปนั่ง
เดี๋ยว โนเทียวโนเทียวนี่
แดง
กริปเทปเป็นลายเซนตาคูนเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยว ปึ๊บ เอาหล่อมาเนี่ยเอาหล่อมาเนี่ย
เอานอก
โอเค
พักบ่แม่นเหรอ
ต่อไปก็ ล่อ
พักบ่นั่นก็เลยว่ารอแหละ
สามารถใช้ล้อแบบว่าอันนี้ก็ได้นะ
เอาอุปกรณ์
เพื่อ ไล่อากาศงานที่มดต้องเบานะ โอเคต่อไปเราก็ใช้ไอ้นี่นะ
เห็นบ่
ไอ้หกเหลี่ยมเนี่ยมาขูดตามผมแนะนำนะให้ขูดนานๆเพราะว่าคัตเตอร์ถ้ามันถ้ามันไม่คมมากนะมันจะมันจะตัดง่ายนะ โอเค ขูดไปเดี๋ยวนะตัดอย่างนี้ก่อนเพื่อเพื่อมันมันจะไอ้นั่น อันนี้เรื่อง first time เลยนะ ผมไม่เคยตัดเลยผมไม่เคยทำเลย เสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่าฝนมันตกเนาะ โอเค ขูดนะขูดไปเลย นี่ก็ขูดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้า ขูดไปเลยนะ แล้วข้อดีที่มันขูดอย่างนี้ก็คือมันจะตัดง่ายด้วยและเพราะว่ามันเป็นรอย นะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยกระดาษทรายมันจะบางลง
อ๋อคุณโตโคตรแห้ง อุ้ย
โอ้เลือดอ่ะ เลือด
เอาไปดิบ่เห็นมันดิ
คุณทำให้ผมเลือดอยู่ตรงเบา โอเค ต่อไป ให้เราเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นไป ทำเป็นทีละบล็อกทีละบล็อกไปนะครับนี่ผมเวลาขีดนะครับให้ขีดเข้าหาตัวไม่ได้ขีดอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะแหว่งได้ โอเค ดูคือ
ง่ายปะ
ขีดยาวไปเลยนะ นี่นะครับ โอ้แต่ first time ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว
ขอดูหน่อย
โอเค จะไป
อุ้ยเหนียวเลย
ผมจะขูดตรงขอบขอบตรงนี้ก่อนนะ ครับ ขูดไปเลย พยายามขูดให้ไม่ไม่ให้มันเข้าเข้าเนื้อไม้นะ
แล้วก็เอามาว่างไว้ในหอยไปคิว ตามันติดมือ
เขาทำคลิปอยู่ ไม่ไม่ถูก
นี่นั่นดูนู่น
เนี่ยส่วนตรงนี้นะครับมันจะมันจะเริ่มยากแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนโค้งอะ
หลังชอบชอบว่าโรงเรียนกับเปิดเทอมก่อน
หรือว่าเอาเอาแบบ เอาแบบมันได้คิดแหม
โอเค
นี่นี่เที่ยวเข้ามา ผมก็จะใช้ต่ออยู่นะ
ก็ อันนี้ที่ใส่อันนี้กูเป็นเขาอยู่เลย โอเคอันนี้ที่ใส่อันนี้ปอก
เอาอันกระดาษไส้กับนี่
เอาไปเลย
เขาก็ทำคลิปกันอยู่
หน่อยๆครับว่า โอ้พี่เท่เลยวะ ไปขูดใส่ขั้นเหลืองหน่อยนะ เท่เลยวะ อยากได้
นี่ ประมาณนี้โอ้สวยเอาไปเลย โอเคต่อไปเราเศษกระดาษทรายที่เหลือนะมาขูด
อยากได้เนาะ
ให้เป็นเนื้อเดียวกันและมันจะช่วยลบคมด้วยนะ
ยายยายยาย
นี่นะครับนี่ ได้แล้วนะสวยเลย โอเคต่อไปก็คือการเจาะรู ผมจะใช้ตัวนี้นะครับไอตัวหกเหลี่ยมเนี่ย มาดามมา ตรงนี้ไว้เอา มันไม่สุดว่ะ ยิมเอาน็อตมาดิ หรือจะใช้น็อตก็ได้ผมรู้สึกว่าน็อตมันใช้ง่ายกว่า ไม่ใช่รู้สึกหรอก อุ้ย
นอนใส่กล่องสีคิวเลย อ่าเดี๋ยวลง
โอเคนี่ แย่ขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็เราก็เจาะไปเลย
จริงๆนะมันต้องใส่นั่นก่อน ฝังน็อตให้เรียบร้อยแล้วค่อยติดกระดาษปิด
หืม ว่าแม่นี่หรอ มันอืมตัวอันเนี้ยแต่ ถ้าเขาบ่ได้ถอดเรื่อยๆอยู่แล้วเอ้ยบ่แม่นเขาต้องถอดเรื่อยๆอยู่แล้วเวลาแผ่นมันนั่นจังได๋วะ มันนั่นชำรุดเขาสิได้เปลี่ยนเลยมันจังบ่ได้แกะกระดาษทรายใหม่แล้วก็เปลี่ยน นี่ประมาณนี้ เจาะไปเลย
คนอยู่แล้วยาย
นี่นะทุกคนประกอบเสร็จก็ประมาณนี้ นี่ กิฟเทปลายซานตาครูสทุกคน คือมันมัน น่าจะของแท้นะเพราะว่า มันเหนียวมากแล้วก็รูบับเบิล แล้วผม ผมกูมันเหนียวเหนียวเกินไปเพราะว่ากระดาษทรายแรกๆอ่ะมันก็ มันก็อันนั้นใช่ไหมล่ะมันมันติด มันจะกิน มันจะกินมันจะกินจุหน่อยนะครับเพราะว่ากระดาษทรายใหม่ๆมันจะกินจุหน่อยเพราะมันหยาบมากนะ ผมก็เลยทำการเอากระดาษทรายธรรมดาเอากระดาษทรายที่เหลือนี่มา มาทำการ เรียบ ยังไงวะเขาเรียกว่า เออแหละ เอามาขัดหน้าให้มัน ให้มันให้ความคมของกระดาษทรายนี่มันบางลงนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้บางขนาดนั้นนะถ้าบางผมก็ไม่รู้นะ คือ น้ำหนักแผ่นอะพอดีเลยทุกคนไม่ได้หนักเกินไป มันมันน้ำหนักมัน เท่ากับแผ่นเก่าผมเลยนะ แผ่นเก่าของผมเนี่ยผมแกะออกแล้วอันนี้ เอาผมเอาแผ่นเดิมของ ของอันนี้ผมไปขอน้อง ลูกน้องผมมานะครับ แผ่นนี้มันก็แผ่นแผ่นกากๆทุกคน แผ่นธรรมดา ความยาวเท่ากัน นะครับ แต่หน้าทักเนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยหน้าทักเออเอออันอันอันใหม่มันจะยาวกว่าเว้ย อันอันเนี้ยมันจะสั้นกว่า แล้วอันเนี้ยมันเบากว่ามันเบาที่แผ่น ซึ่งแผ่นมันกากมากทุกคนแต่อันนี้มันน้ำหนักพอดีเลย พอดีเลยนะ ล้อมันก็ ล้อความแข็งล้อนะ เท่ากันเลย เท่ากันกับอันนี้เลยนะอันนี้ประมาณเก้าสิบเก้าอันนี้ก็เก้าสิบเก้าแต่ความใหญ่ของล้อมันต่างกันอันนี้ประมาณ ยี่ประมาณห้าสิบสองอันนี้ห้าสิบสามนี่ใหญ่ขึ้นมานิดเดียวอันนี้หน้าแคบอันนี้หน้ากว้างนะ แต่อันเนี้ยผมเล่นนานแล้วมันเล่นหน้ากว้างขึ้นไปเรื่อย ลูกปืน เอฟ ไนน์ นี่ลูกปืนลูกปืนมัน ผมไม่แน่ใจแวนว่ะแต่ว่าโลโก้มันเป็นอันเนี้ยนะของเออ Spitfire นะครับ โอเคประมาณนี้นะ
ก็อินไฟครับผม
ประมาณนี้นะผมก็มาสอนติดกริปเทปแล้วนะ
นี่ไหนที่มันกางเกง
ถึงจะไม่มีใครขอแต่ผมก็อยากสอนนะ อยากแชร์เทคนิคให้ทุกคนนะครับ มันก็เป็น the first time ของผมนะ ซึ่งมันดีมากผมไม่ผมเสียดายแบบผมไม่ได้ ให้ท่านผู้ชมดูตอนประกอบนะครับ โอเคนะโอเคครับประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย โย่บอย